ครับยินดีต้อนรับสู่ตลาดนัดเลียบด่วนรามอินทรานะครับ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากทางกระทรวงพาณิชย์นะฮะกรมการค้าภายใน แล้วก็ เกษตรกร ที่มาร่วมนะครับออกบูธขาย ผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับ อย่างน้อยก็เป็นการรณรงค์ให้กับ เด็กๆหรือ คนไทยได้บริโภคข้าวถุงนะครับ ข้าวไทยนะครับ ในโอกาสนี้ครับ ครับยินดีครับผม
เด็กไทยกินข้าวไทยนะคะ ที่ตลาดนัดเลียบด่วนรามอินทรานะคะ วันนี้เราอยู่กันที่นี่ต้องบอกเลยว่าในช่วงเย็นกับบรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะ กับกิจกรรมของเราที่อยากจะช่วยสนับสนุนให้เด็กไทย และก็คนไทยทุกท่านนะคะ ได้หันมาบริโภคข้าวไทยมากยิ่งขึ้นค่ะนะคะ นี่คืออีกหนึ่งกิจกรรมที่เราอยากให้ทุกท่านนะคะได้มาร่วมในการรณรงค์กันวันนี้ทั้ง 5 ท่านนะคะ อยู่กับเราด้านนี้แล้วนะคะ เราจะมีข้าวนะคะ แต่ละประเภทให้เลือกนะคะ ท่านสามารถเลือกข้าวมาได้ 3 ชนิดนะคะ ชนิดละ 100 กรัมนะคะ หรือถ้าใครจะเลือกมากกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าต้องเป็นข้าวจำนวนทั้งสิ้น 300 กรัมนั่นเองนะคะ แล้วก็น้ำก็สามารถเลือกใส่ตามปริมาณข้าวที่ท่านเลือกได้เลยค่ะนะคะ แล้วก็เกณฑ์การให้คะแนนค่ะ ด้านความสวยงามของข้าวนะคะ แล้วก็ด้านรสชาติและความอร่อยนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นเกณฑ์นะคะที่คณะกรรมการจะร่วมให้คะแนนค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าวันนี้เรามีคณะกรรมการนะคะถึง 20 ท่านที่จะมาให้คะแนนนะคะ
ทีมที่1นะคะ ชื่อหยกค่ะ วันนี้สู้เต็มที่ค่ะ ช่วยเชียร์กันหน่อยนะคะ
ทีมที่2ค่ะ ปางค่ะ สู้เต็มที่ค่ะ ฝากเชียร์ด้วยนะคะ
ทีมที่ 3 ค่ะ ชื่อแตงโมค่ะ สู้เต็มที่ค่ะ
ทีมที่ 4 ค่ะ Enjoy ค่ะ วันนี้มาเต็มร้อยค่ะ ฝากเชียร์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ผมทีม 5 ครับ ชื่อฟิลครับ วันนี้มาแข่งเต็มที่ครับ เต็มคาราเบลครับ
คุณหยกทีมที่ 1 คุณหยกใช้ข้าวประเภทไหนบ้างคะ
ข้าวหอมมะลิ
ค่ะ ข้าวหอมมะลิ
ใช่ข้าวหอมมะลิใช่แล้วก็ข้าวมันปู
ค่ะ ข้าวมันปู
ใช่ค่ะแล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่
แล้วก็ไรซ์เบอร์รี่ด้วย ทีมที่ 2 นะคะ คุณปรางคะวันนี้คุณปรางใช้เทคนิคอะไรในการหุงข้าวคะวันนี้เรามีเทคนิคอะไรไหม หุงตามที่แบบที่เราเคยหุงใช่ไหมคะ ใช้ข้าวอะไรบ้างคะคุณปราง
ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวหอมมะลิ105
ค่ะ
หอมปทุมค่ะ
ทีมที่ 3 ค่ะ
ค่ะชื่อโม
คุณโมนะคุณโมหาปกติหุงข้าวทานบ่อยไหมคะ
ทุกวัน
ทุกวันเลยเหรอะคะชอบทานข้าวประเภทไหนคะ
ชอบหอมมะลิ
หอมมะลิเลยโอ้วันนี้มีแต่คนชอบทานหอมมะลินะคะ แล้ววันนี้เราเลือกข้าว สายพันธุ์ไหนบ้างคะ
ก็จะมีเป็นหอมมะลิค่ะ แล้วก็หอมปทุมแล้วก็เป็นข้าวทับทิมชุมแพ
โอ้ถัดมาค่ะทีมที่ 4 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเอนจอย
คุณเอนจอยนะคะ คุณเอนจอยค่ะ วันนี้ใช้ข้าวอะไรบ้างจ๊ะ
เป็นข้าวหอมปทุมค่ะ ข้าวมันปูสีชมพู
อ๋อข้าวมันปู
แล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ
ทีมที่ 5 คุณฟิลใช้ข้าวอะไรบ้างจ๊ะ
มีข้าวหอมมะลิครับ แล้วก็หอมมะลิปทุมครับ แล้วก็ข้าวมันปูสีชมพู แล้วก็ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ครับ
นะคะ เราย้ำกติกาสักหน่อยนะคะ ตอนนี้ทั้ง 5 ท่านนะคะ ก็เดี๋ยวเราแจ้งในเรื่องของกติกานะคะ อย่างที่เราบอกไปนะคะว่ากรรมการนะคะจะตัดสินนะคะจากความสวยงามนะคะ แล้วก็ความอร่อยนะคะของข้าวด้วยนะคะ แต่ละประเภท 8 ลูกเลยนะสีขาว25คะแนน ทีมที่ 2 นะคะ 14 คะแนนค่ะ 14 คะแนน มาดูทีมที่ 3 ค่ะ ได้ไป 17 คะแนน ทีมที่ 4 ได้ไป 10 คะแนนค่ะ
8 9 10 1 2 14ครับ
ได้ไป 14 คะแนน
หัวใจสลาลัว ฉันกลัวอะไร เธอแล้วจริง เอ้ยเหมือนคำขู่ท้าทาย ให้ยอมจำนน Hey, hey, thank you, hey, thank you. ก็คือเธอ สุดยอดอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักแท้ เป็นแสงนำไป เสียงตบมือหน่อยแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแบบนี้ที่ทำไปมันเผลอตัวพอโดยอารมณ์ตัวเองจริงๆฉันมันโกรธเธอที่เธอนอกใจวันนั้นแต่สุดท้ายพี่ต่อยพอมือพี่ลั่นไปเอง
ว่าโอ้โอยว่าโอ้โอยว่าโอ้โอยโอยว่าโอ้โอ Everybody เฮีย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 ว่ายุคนี้มันยุคไอทีวัดลงพีซีจีเลยต้องขึ้นเส พี่เสกฮะ
ครับผม
หลายๆคนถามว่าทำไมพี่เสกผอมจังเลยครับผม
จริงๆแล้วผมต้องขอบอกนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆครับ
ว่าฮะ
บางคนดูในทีวีเขาบอกทำไมตัวจริงถึงอ้วนจ้ำม่ำสมบูรณ์เลยตอนนี้ผมบอกผมรักษาสุขภาพ
อ่าฮะ ยังไงฮะ
ผมทานข้าวไทยนี่ทานข้าวไทยของเราเนี่ย
โอ
ข้าว้ไทยแล้วก็ผมไม่กินเผ็ดไม่กินเค็ม
อ่า
ไม่กินเปรี้ยว
อ่า
กูไม่กินแล้วกูไปแล้วกลับบ้าน
โอ้ยกินหน่อยก็ได้เถอะบ้าบอ
มาไม่เคยเจอใคร เหมือนเธอ โอ้ย
เฮ้เฮ้
รักรักเมื่อภาพเธอคอยร้อนทุกคืน
เป็นอะไร เฮ้เฮ้
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ตลาดนัดเลียบด่วนนะครับกับโครงการรณรงค์เด็กไทยกินข้าวไทยที่จัดโดยกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์แล้วก็ร่วมกับทางสมาคม ข้าวถุงไทยเองนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอะไรที่แบบว่าสนุกสนานมาก แล้วก็ทุกคนที่เข้ามาในงานก็ได้มีโอกาสที่จะช่วยเหลือ เกษตรกรในการที่ซื้อข้าวนะครับที่ ได้รับเขาเรียกว่าได้รับระดับ GI GI นั่นหมายถึงว่าได้รับเขาเรียกว่ามาตรฐานโลกเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอะไรที่ทางผู้จัดเองนะครับ ก็ เราบอกว่าเราภูมิใจมากที่ได้มีส่วนร่วมในการที่จะทำให้เกษตรกรนั้นมีอนาคตที่ดี สิ่งที่สำคัญที่สุดเขาก็ได้พบปะประชาชนขายข้าวในราคาที่ย่อมเยา มีการทำอาหารแปลกๆนะครับ ข้าวผงข้าวผัดที่บอกว่าท่านอาจจะไม่เคยได้ ชิมกันมาก่อน ชวนให้คนไทยกินข้าวไทย โดยเฉพาะเยาวชนรู้จักข้าวให้มากขึ้น และบริโภคข้าวให้เป็นอย่างมีความสุข ถูกลักษณะของสุขภาพด้วยครับ